สวัสดีครับ พบกับ Duck DIY ทำให้ได้เหมือนเป็ด Do Everything We Can สำหรับวันนี้ก็จะมา รีวิวมีดพับของยี่ห้อ Ganzo นะครับผมซึ่งผมได้ซื้อมาครับผม โอเคครับ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยนะครับผม แกะกล่องมาแล้วก็จะ มีกล่องด้านในครับผมขนาดไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ครับผม สีดำนะผม Ganzo Tool Nothing is impossible มาดูด้านในนะผม มีถุงผ้ามาให้นะผม ไม่มีคู่มือนะครับผม แล้วก็ ตัวมีดครับผม Ganzo โอเคครับเรามาเริ่มดูที่รายละเอียดกันเลยนะครับผม สำหรับมีดพับ Ganzo รุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า G723 OR นะครับผม ส่วนคำว่า OR นั้นก็นำมาจากคำว่า orange ครับผมก็คือสีส้มนั่นเอง ภายนอกที่ด้ามจับ จะเห็นได้ว่าเป็นสีส้มเป็นพลาสติกนะครับผม มีร่องเพื่อให้จับถนัดมือไม่ลื่นนะครับผม ฝั่งนี้ก็จะมีจุดหมุนปั๊ม thumb stud นะครับผมเปิดใบมีดมีรูร้อยเชือก ฝั่งข้ามฝั่งมาดูก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสแตนเลสครับผมเฟรมสแตนเลส มีคลิปสแตนเลสอยู่ฝั่งด้านนี้ครับผมส่วนคลิปก็จะ สามารถ ติดตั้งได้แค่ตำแหน่งเดียวคือตำแหน่งทางฝั่งสแตนเลสด้านนี้ครับผม ด้านท้ายก็ไม่มีรูที่จะย้ายได้ฝั่งนี้ก็ไม่มีรูที่ย้ายได้ ครับผม ส่วน ระบบล็อกใบมีดก็จะเป็นระบบล็อกแบบ frame lock นะผมก็คือใช้ตัวประกับหรือตัวด้ามตัวนี้ครับผม เป็นตัวล็อก ใบมีดครับผม ไม่เป็นเหมือน Benchmade ครับผมที่จะมีระบบล็อกแบบ Axis ซึ่งสะดวกสบายเวลา เปิดปิด ส่วนตัวนี้ก็ เวลาจะเปิดก็ ตันอย่างนี้เลยครับผม เวลาจะปิดก็กดตรงนี้ลงแล้วก็ พับปุ๊บ อย่างนี้ครับผม โอเค เรามาเปิดใบมีดดู รายละเอียดด้านในครับผม ใบมีดจะเป็นทรง drop point นะครับผม full flat grinding ครับผม ก็คือ เจียจน เต็มใบมีดนะผม จะทำให้ใบมีดดูรู้สึก ฝรั่งเรียกว่า slicey ครับผม ก็คือมัน สามารถเฉือนหรือปาด เข้าง่ายครับผม แต่ ตรงสันนี้ จะหนา หนามากผม 4 มิลลิเมตรได้ครับผม ดูแข็งแรงครับผม slicey แล้วก็แข็งแรงด้วยครับผม เรามาดูที่ ตัวใบมีดตัวนี้ก็จะมี สัญลักษณ์ Ganzo ครับผม Ganzo ครับผม เป็นโลโก้ของเขาครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็จะมีชื่อรุ่นครับผม G723 ครับผม ส่วน เหล็ก ที่ทำใบมีดก็จะเป็นสแตนเลส 440C นะครับผม สวยครับผม เราว่าสวยแข็งแรง ผมชอบมากเลยครับผม โอเคครับ เราลองมาวัดขนาดของ มีดกันนะครับผมว่ามีความกว้างยาวขนาดไหนยังไง เริ่มต้นที่ตัวใบมีดนะครับผม ถ้าวัดจากคมมีด ความยาวก็จะอยู่ ที่ 9.4 มิลนะครับผม ถ้าวัดที่ ใบมีดทั้งหมดเลยก็ 10 เซนนะครับผม 10 เซนติเมตรได้ครับผม ซึ่งเป็นใบมีดที่มีขนาดค่อนข้าง ใหญ่สำหรับมีดพับครับผม 10 เซนนี่ก็ถือว่าผมว่าใหญ่สุดแล้วมั้งครับสำหรับมีดพับครับผม ส่วนความกว้างของใบก็อยู่ที่ 3 เซนติเมตรครับผม ความหนานี้ 4 มิลลิเมตรเลยครับผม ใช้ได้ครับผมถึก ครับผม แข็งแรงครับผม ต่อไปเรา <coughs> มาทดสอบการตัดดูครับผม เริ่มต้นด้วยการตัดกระดาษครับผม ก็คมใช้ได้ครับผม เนื่องจากว่าเป็นการ full flat grinding ก็คือมันก็จะ ทำให้มีดรู้สึกความรู้สึกมันจะบางทำให้เฉือน คมเข้าง่ายครับผมแต่แฝงไปด้วยความ แข็งแรงครับผมเพราะสันมีดที่หนา ผมเหตุผลหนึ่งที่ผมเลือกรุ่นนี้ก็เพราะว่า ไอ้ full flat grinding นะครับผม แล้วก็สันที่หนานะเป็นปัจจัยสำคัญที่ผมเลือกตัวนี้มาใช้งาน มันจะมีรุ่นอื่นที่อยู่ในซีรีส์เดียวกันคล้ายๆกันก็มีพวก722 แล้วก็ 721 720 อะไรทำนองนี้ครับผม แต่ลักษณะการ เขาเรียกอะไรนะ grinding เนี่ยครับผม มันจะ ไม่เต็มใบเหมือนตัวนี้ครับผม แล้วก็สำคัญตัวนี้ราคาถูกกว่าเพื่อนด้วย อยู่ที่แค่ 490 บาทเอง ในขณะที่อีก 2 รุ่นนั้น ที่ผมดูๆแล้วก็น่าจะ 700 ขึ้นนะครับผม 700 บาทขึ้นนะครับผม อาจจะเป็นเพราะว่ารุ่นนี้ ยังเป็นรุ่นที่ตกเหลือสต็อกตกค้างอยู่หรือเปล่าไม่ทราบครับผม อาจจะได้รับความนิยมน้อยกว่า 2 รุ่นนั้นหรือเปล่าครับ เป็นล็อตเก่าๆจะทำให้ราคาที่ผมซื้อมานี้ค่อนข้างถูกครับผม แต่ผมก็รู้สึกพอใจนะครับผม ถูกใจผมครับผม แต่ว่า มันเองก็ยังเปิดปิด ไม่สะดวกเหมือน Benchmade ที่มีระบบ Axis Lock ครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็โอเคครับผม แต่ถ้าเราฝึกคล่องๆเราก็จะเปิดปิดได้เร็วครับผม โอเค เรามาทำการตัดกระดาษกันต่อครับผม ลองตัดกระดาษแผ่นบางดูนะครับผม ผมทดสอบตัดไปแล้วแล้วแก ก็คมอยู่ครับผม แต่ว่า กระดาษมันอาจจะยุ่งไปหน่อยมันก็เลย โอเคครับ เข้าอยู่ครับผม ก็ คมอยู่ในระดับหนึ่งครับผมใน โรงงาน ครับผม ก็คม โอเคครับผม ผมพอใช้ได้ครับผม โอเค เรามาตัด ที่รัดพลาสติกรัดของครับผม ตัวนี้มันจะแข็งเหนียวครับผม ลองดูนะครับผม โอเค สบายสบายครับผม เอา ทบไปเป็น2ก็ขาดครับผม ออกแรงนิดหน่อย ทบสีครับผม ลองดูครับ โอ้โห ก็ไม่ขาดเร็วนะผม เพราะว่ามันหนา4ชั้น โอเคครับ แต่ก็ขาดนะผม ผมสงสัยเดี๋ยวผมลอง ไอ้เจ้า Benchmade ของผมก่อน นี่ผมเอาไปใช้งาน มา พอสมควรนะผมเหลาไม้เหลาอะไรแล้วครับผม โอ้แต่ว่าความคม ยังใช้ได้ดีอยู่ครับผมทบสอง โอเค ทบสี่น่าไม่ได้แล้วเพราะมันสั้นเกินเดี๋ยวลอง สรุป มีดพับ GANZO รุ่น G723 OR ตัวนี้ เป็นมีดพับที่มีขนาดใหญ่นะครับผม มีน้ำหนักพอสมควร มีความคมใช้ได้ครับผม มีใบมีดที่ บางตรงสันบางตรงคมแล้วก็ค่อย หนาที่ สันด้านบนนะผมเป็นการ ขึ้นรูปแบบ full flat grinding ซึ่ง จะทำให้มีดดูลักษณะคล้ายๆว่าจะบางแล้วก็คมนะครับผม ลักษณะการเฉือนจะง่ายนะครับผมแต่ก็แฝงไปด้วยความแข็งแรง เป็นการสู้แท้นะครับผมราคาไม่ถึง500 บาท ซึ่งผมเองก็รู้สึก พอใจเป็นอย่างมากครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบรีวิวเพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณครับ